ขนมเปี๊ยะสอดไส้หมูหยองลองเลยจ้า ก้อนใหญ่ดีนะขอดมก่อน โหกลิ่นดีมากแบะไส้เลยจ้า ข้างในเขาจะมีหมูหยองล้นๆแบบนี้นะจ้า ขอลองชิมก่อนนะ อืมอร่อยหนึ่งกล่องมีสิบสองชิ้นไม่ถึงร้อยบาททุกคนเป็นขนมทานเล่นจากแบรนด์ M D ที่บรรจุมาในซองใสสะอาดสีสันน่ารับประทานแบบนี้จ้า โดยหนึ่งซองเขาจะ สี่สิบสอง กรัมนะจ้า ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แคลโหน่ากินมากไปลองกันเลยจ้า แกะออกมาเลยจ้า เขาจะชิ้นใหญ่แบบนี้เลยนะจ้า หอมกลิ่นหมูหยองมากขอแบะไส้หน่อยจ้า เยอะจริงตัวนี้ขอคำหน่อย อร่อย มากเลยเหมาะมากสำหรับกินคู่ชานมหรือกาแฟนะจ๊ะ รองท้องระหว่างวันตัวนี้เอาอยู่เลยจ้า ขออีกคำคำโตๆเลย อร่อย เก็บได้นานถึงหกเดือนไปเลยนะจ๊ะ แบบไม่ต้องแช่เย็นโหกินเพลินมากจะหมดแล้วจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ขนมเปี๊ยะสอดไส้หมูหยองจากแบรนด์ M D โหกินเพลินมากตัวนี้ขออีกคำ อืมหนึ่งกล่องมีสิบสองชิ้นนะจ๊ะ ไม่ถึงร้อยบาท ใครอยากกินของอร่อยแล้วขอยัง หมดแล้ว